เอาสารกันยักษ์
อืมวันนี้มาชมดอกไม้นะคะสวยๆ นิ้วดาวเรื่อง ต้นเท่าไรถามเพิ่นเนี่ย ดาวเรื่องต้นจักบาทจ้ะ
ดาวเรืองต้นจักบาท
9 บาท 20 บาท
ไซส์ใหญ่ๆเลย
เออ เอาจักสองต้นไหมล่ะ ฝากคนไว้นี่ละก่อน
ฮะ
ฝากคนไว้ละก่อน สวยทั้งนั้นเลย นี่เขียว ต้นนี้ยังนี่
ต้นหอมนี่
ต้นหอม
ต้น ต้นหอมนี่ต้นจักบาทจ้ะ
สนหอมสนหอมต้นละ80คู่150อันนี้20
เอาตัวน้อยนะ
เออตัวหน่อย
สักสองต้นไปที่ละมั้ง ตัวน้อยไปเลี้ยงเอา สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ต้นนั่งกวักนั่นนี่เนาะ
ไหนคะ
นี่นั่งกวักบอล
เดลีอันนั้นเศรษฐีขอทรัพย์ เศรษฐีขอทรัพย์เป็นถุงละกะ50 บาท
เศรษฐี50 บาท สวยๆเลย
ปลูกดีเลย
ต้นมะลินี่จักบาทค่ะนี่ ต้นดอกมะลินี่จักบาทจ้ะ เออฝากกันไว้ก่อน
ต้นของต้นดาวเรือง
ขอบคุณมากนะคะ
ต้น
สวยทั้งนั้นเลยค่ะ
ใส่ดาวเรือง
ดาวเรือง20ค่ะ อ่ะเดี๋ยวหนูฝากไว้ก่อนเลยจ้ะ
เนาะต้นนี้ <laughs> โอ้ ซื้อไปใส่เบิ่งเนี่ยงามครับ เลยค่ะ ตรงนั้นเลย อุ้ยบัวบัวบัว บัวบัวบัว ต้นดอกมะลิไม่เอา
ไม่ดอกกุหลาบ
โอ้ยงามเนาะ อุ้ยดอกมะลิ
ต้นละจักบาทนี่เนาะกุหลาบแต่ว่ากูดอกกุหลาบก็ว่าปลูกยากอยู่เนี่ย
กุหลาบ พอดีเป็นขนาด ถ้ากุหลาบกับโป๊ยเซียนดีกว่าเป็นไม้มงคล บัว เนื้อโป๊ยเซียน ต้นเท่าไหร่
เนี่ยเหรอ
โป๊ยเซียน ต้นเท่าไหร่ครับโป๊ยเซียน100ไปก่อนตามก่อน กุหลาบเล็กมาก ที่วาง
ทำได้จ้า ถุงเงินถุงทองจ้า200 บาทจ้า
โป๊ยเซียนแกะแบบนี้ เนี่ยอยู่ในห้อง ในห้อง
ไฟเล็กสาม กระถางร้อยทำป้ายเลยจ้ากองนั้นทั้งกองได้ราคานั้นเลยจ้ะยกเว้นแปลงหน้าแปลงหน้าจะอยู่ที่กระถางละ150นั่นแหละพี่เนี่ยพอปลูกไปได้ก็เป็นอย่างนั้นได้สีด้านเนี่ย100 บาท เก็บตาม แปลงนั้นจ้ะ
อันนี้ต้นในลม
ตั้งไว้เทิงกำแพงดีปะ
รอต้นไม้ในบ้านอันนี้ต้นไม้ในบ้าน
มีเยอะที่บ้านมีประมาณ 5,000 ต้นต้องเอามา
ทำไมเขียนว่าแดด เขียนว่าแดด
ใส่ถุง
เอากระดาษเตอร์ต้นที่หาแบบเอาที่หลาหลายๆอย่าง
ที่ส่งแค่ 40 บาทแล้วมาขาย 3 ต้น 100
ที่หลางามอยู่ นี่ ทูปเศรษฐี
ไหน
ทูปเศรษฐีนู่นน่ะ
ไซเล็ก 80บาท 3 ต้น200จ้ะ
อะไรที่เขียนว่าเศรษฐีเอาเลยต้นไม้
ถ้า80 บาท 3ต้น 200นี่รวมได้ทั้งร้านเลย
<laughs>
ต้นใหญ่นู่นน่ะต้นใหญ่2,000ค่ะ
นั่นไง
โอ้โหเราเลี้ยงกี่ปีกว่าจะใหญ่ขนาดนั้นก็
ปิ้นเขียว
2-3 ปีค่ะไม่แต่อันนั้นน่ะมันคือ5 ต้นนะคะ มันตายก่อน ไม่มันคือ5 ต้นมันก็เลย
อ๋อ มันอยู่ในกระถางเดียวเหรอ
ใช่ปลูกไว้5ต้น 6ต้นเลยค่ะ
นี่ไงเหมียว ต้นธูปเศรษฐี อุ้ย อะไรอะ อะไรร่วงโอ้ยพอรู้ไหมรู้ไหม ธูปเศรษฐี เหมียว ธูปเศรษฐี
สวยพอโตขึ้นมาปั๊บมันจะไม่ค่อยแตกหน่อมันจะไม่ค่อยแตกกิ่งอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเลี้ยงปลูกรวมสาว2-3 ต้น
สองต้น
ได้มันจะดีหรือไม่ก็รอหรือไม่ก็เห็นแตกกิ่งแต่เล็กอะ จะเลือกได้เลย ก็ลองดูแล้วกันค่ะถ้าไม่ดีก็คือไม่ดีค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย ขอบคุณมากนะคะ
15 บาท.